Both of these ladies weighed in at 52 kilograms and standing here in the blue corner, ready for action.
คู่ต่อไปครับบำบันกันใน รูปแบบมวย Hardcore มวยพันธุ์ดุครับ เป็นมวยหญิงในพิกัด 52 กิโลกรัม
This fighter is 27 years of age,
แม่ยิ้มหวานครับ
158 centimeters tall,
สาว จากฝรั่งเศสครับ
with a record of 24 fights,
158 เซนติเมตร
15 wins from France.
วัย 27 ปีครับ
S'il vous plaît, accueillez Cindy Sylvester!
ซินดี้ซิลเวสแตรครับแหมหัวนี่สีชมพูมาเลยครับ
And her opponent here from the red corner, from Nakhon Sawan, Thailand. She is 27 years of age, 157 centimeters tall, with a professional fight record of 36
สาวจากนครสวรรค์ครับ
29 wins.
วัย
Please put your hands together for Petchalat Ma Krung Thep Thonburi from Thailand.
27 ปีสูง 157 เซนติเมตร เพชรจรัสม.กรุงเทพธนบุรีครับยอดมวย2แบบครับไทยก็ได้สากลก็ได้
มาเปรียบเทียบกันเลยครับอายุนี่เท่ากันเป๊ะครับส่วนสูงนี่ต่างกันเซนเดียวครับ157 58ครับ52กิโลกรัมประสบการณ์อยู่ที่เพชรจรัสครับ สอยมาแล้วครับทั้งมวยไทยมวยสากลครับส่วนซินดี้ครับ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดก็คือผมนั่นแหละครับสีชมพูนะครับ ต้องดูโอ้ ออกมาดีครับเพชรจรัส
โอ้ยกกาสูงนะครับซินดี้
โอ้ล่างสลับบนด้วยครับแม่ น่าสนใจเลยครับการออกหมัดของเพชรจรัสครับ
เสียเปรียบเรื่องรูปร่างนะครับแต่ว่าเป็นฝ่ายเดินลุยเข้าหานะครับเพชรจรัส วันนี้ไม่กลัวเลยครับถือว่าประสบการณ์นี่ดีกว่า
ส่วนซินดี้นี่โอ้โหเป็นผู้หญิงตัวลายเลยครับ <laughs> รอยสักนี่มีทั่วเลยครับ โอ้แต่ถือว่าออกแข้งได้ดีครับซินดี้ครับ ส่วนเพชรจรัสนี่แหมทักษะมวยสากลเอามาใช้ได้แค่ไหนครับ
พยายามจะต่อยลำตัวยังไม่ถึงนะครับ กาดสบายๆครับเพชรจรัส
ขณะที่ซินดี้นี่ตั้งการ์ดสูงเลยครับ เอาโดนครับเพชรจรัส โดนซ้ายของซินดี้เข้าไป
อ้าวโดนอีกแล้วโอ้โห
อ้าวยังไงครับ แม่ชักจะต่อยไม่เข้าแล้วครับเพชรจรัส โอ้ซินดี้เดิน ยกการ์ดสูงเข้าหาเลยครับ อ้าว
อ้าวหมัดขวาครับ
สวยครับหมัดขวาเพชรจรัสอ้าวลัดวงในใครตีก่อน แหมก็แหมซินดี้ตีก็ไม่ชัดเจนนะครับ เดินต่อครับซินดี้ โอ้หมัด 1-2 ดีครับเพชรจรัส โอ้ซินดี้เปลี่ยนยุทธวิธีแล้วครับ หันมาสับล่างครับ
มีเซนะครับเจอช่วงล่างเข้าไปครับเพชรจรัส
นี่ครับเอาอีกแล้ว
ต้องถอยเลยครับ
โจมตีด้านล่างแทนแล้วครับซินดี้
โอ้โห ปากหวอนะครับเพชรจรัสครับ โอ้
หมัดก็ยังดีอยู่นะครับเพชรจรัส
แลกหมัดนี้เพชรจรัสบอกว่าแหม่มาเลยครับไม่กลัวครับ
แต่อย่าเตะขาครับเพชรจรัสบอกไม่เอาไม่ชอบครับ
ขอเถอะขอเถอะอย่าเลย
ซินดี้ก็บอกไม่สนครับ ไม่สนครับ
โอ้โห
โอ้ชักเริ่มแดงแล้วครับต้นขาซ้ายครับ โอ้ริ้วรอยเริ่มมาแล้วครับ
โอ้โห1-2ดีครับ แต่ว่าต้องมาบ่อยๆวงในครับพยายามจะปล้ำโอ้โหโดนซินดี้พลิกล้มลงไป
ต่อยหมัดนี่ไม่กลัวครับเพชรจรัสครับแต่ขออย่างเดียวอย่าเตะขาครับโอ้
โอ้โหมาอีกแล้วครับ
มา
เริ่มจะมาถี่เลยครับ
เห็นแล้วครับซินดี้เจอจุดอ่อนแล้วครับเจอบ่อของเพชรจรัสแล้วครับ
โอ้ขาด้านหลังนี่ช้ำไปหมดเลยครับขึ้นไปสีม่วงเลยครับ
โอ้หายใจยาวเลยครับเพชรจรัสครับ โอ้ดูเดินขยโยกเข้ามุมเลยครับ ทีมงานนี้ต้องหาทางแก้เกมครับส่วนซินดี้ครับรู้แล้วครับว่ายกต่อไปจะต้องทำอย่างไรดูภาพช้าครับช่วงต้นนี้เพชรจรัสออกมาได้ดีกว่าดูครับ ต่อยล่างสลับบนนะครับ
โดนซ้ายของซินดี้ครับคืนครับแข้งซ้าย
นี่ครับหมัดขวาก็ดีครับดูครับ
โอ้แต่ว่าทนได้นะครับซินดี้ครับเจอหมัดของเพชรจรัส
หลังจากนั้นครับซินดี้เริ่มเห็นจุดอ่อนครับ
โอ้โหหมัดขวาครับลูกนี้ ทั้งบนทั้งล่างครับ
ดูครับ รู้แล้วล่ะครับดูครับเตะไปที่บริเวณพับนอกของเพชรจรัสเนี่ยครับ ต้องระวังครับเพชรจรัสครับ
กระโดดเหย่งเลยครับไปนะครับยก2ครับตามกันต่อครับ เพชรจรัสกับซินดี้
โตเข้าระยะประชิดแทนเลยครับเพชรจรัสเปลี่ยนยุทธวิธีเหมือนกันครับ ก็รู้แล้วครับว่าซินดี้จะเตะครับเข้าวงในเลยครับ โอ้โห
โอ้โห ล้มความขมำหงายกันไปเลยครับทั้งคู่
เทคดาวน์เลยไหมครับซินดี้
นี่มาซ้ายมาแล้วครับซินดี้ครับถีบไว้ โอ้เพชรจรัสถีบได้เหมือนกันครับ อ้าวเจอหมัดขวาครับลูกนี้แหม่เสียหลักครับ
แม่ ไปปลายหมัดครับ เตะอีกแล้วซินดี้ขณะที่เพชรจรัสนี่ต่อยหมัดครับ
โอ้เอาละครับเริ่มมีหมัดมาครับซินดี้
อ้าวโอ้ ยมาเป็นชุดครับอ้าวโดนทั้งคู่ครับอ้าว
โอ้อยู่ที่ใครอึดกว่ากันเลยครับตอนนี้อาวุธนี่ใส่กันแบบไม่มีหยุดเลยครับ
นัวนัวพัวพันพันตูกันอยู่เนี่ยครับ
ใส่กันเต็มพิกัดจริงๆครับคู่นี้
ซินดี้เอายังไงต่อครับ
โอ้อาวุธเบาลงไปเยอะเลยครับเพชรจรัสครับ
อ้าว ต
โอี
ครับโอ้
ย้
ย
แม่หยุดไม่หยุดครับเพชรจรัสครับหยุดไม่หยุดครับเจอหมัดซ้ายของซินดี้
เข่าเข้าไปอีกครับอ้าว
รวบมาตี แม่มองหน้าเลยครับซินดี้
ขณะที่เพชรจรัสนี่โอ้ ต้องประคองตัวแล้วครับตอนนี้ครับ
มีศอกมาครับ ลัดมาตี
แม่วงในก็ดูจะเป็นซินดี้ที่ทำได้ดีกว่าครับ เอา ยังกัดฟันสวนครับเพชรจรัส โอ้กัดฟันสวนหมัดเอ้าซินดี้มาอีกแล้วโอ้ยโดนหมัดครับ ชุดนี้
แม่ต้องร่วงเลยครับแบบนี้
อ่ะ ค่อยๆพยุงตัวขึ้นมาครับอ่ะ8ครับ
ยังไหวครับยังไหว
ซินดี้ครับเลือกเลยครับจะทำไงครับหมัดหรือแข้งครับ
โอ้พยายามจะโต้นะครับกอดไว้ครับต้องประคองตัวไว้ครับเพชรจรัสแต่ว่าวงในนี่ปั๊มไม่เลิกครั้บซินดี้
โอ ยโดนเข่าครับ โอ้จะเริ่มเป็นตุ๊กตาล้มลุกแล้วครับเพชรจรัส
พยายามออกมาสู้โอ้โหเจอหมัดครับลูกนี้ครับร่วงลงไปแล้วครับ
โอ้นั่ง้
โอ ย
โอ้หมดอะไรตายอยากเลยครับดูครับสีหน้าเพชรจรัสนะครับ
โอ้ใต้ตานี่บวมปูดขึ้นมาเลยครับ
โอ้ยซินดี้เข้ามาขอโทษครับโอ้ย แหมใจดีเหลือเกินแต่เวลาต่อยไม่เห็นใจดีแบบนี้นะครับซินดี้
ดูภาพช้ากันเลยครับ หมัดชุดครับนี่โดนครับซ้ายแล้วก็ร่วงเลยครับเพชรจรัส
โอ้โหนี่เป็นจังหวะแทงเข่าของซินดี้ครับโอ้โหเอวอ่อนเลยครับ
เพชรจรัสบอกว่าไหนว่ากันเลยครับโดนไปนี่ต้องร่วงเลยครับ
นี่เป็นช็อตสุดท้ายแล้วดูภาพช้าครับ โดนอะไรเข้าไปครับลำตัวก่อนแล้วก็ขึ้นหน้าครับโอ้ย
โอ้ไอ้หน้าไม่เท่าไหร่เลยครับโดนลำตัวนี่น่าจะจุกเลยครับ
ดูครับอีกทีครับ ลำตัวก่อนเนี่ยครับซ้ายลำตัวแล้วก็ขวาขึ้นบนครับโอ้โห เพชรจรัสบอกไม่ไหวอะครับ แหมช่วงแรกยังออกมาสู้ได้ ดีครับ
And in our second bout here this evening, ladies and gentlemen, we have our winner by way of TKO in round number 2 from the blue corner.
แล้วก็เป็นสาวจากฝรั่งเศสครับซินดี้ซินเวสแตร์ครับชนะในแบบ Technical Knockout ครับ TKO ในยกที่2ครับโอ้โห แม่ดีจริงๆครับสาวคนนี้ครับ